โรงเรียน Music for Future โรงเรียนดนตรีที่ไม่ได้มีดีแค่ฝึกทักษะทางดนตรีเท่านั้น มุ่งการเสริมสร้างกระบวนการคิดและการพัฒนาสติปัญญา วันนี้จะพามาฟังประโยชน์ของการเล่นดนตรีในวัยเด็ก การเล่นอูคูเลเล่ นอกจากความสนุกสนานที่จะได้รับไปแล้วนั้น หารู้ไหมว่ายังมีสิ่งต่างๆอีกมากมายที่ส่งผลดีให้กับเด็กๆตามไปด้วย ส่วนจะส่งผลดียังไงนั้นเข้ามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ส่งเสริมด้านความจำ รวมถึงการร้องเพลงตามไปด้วย และสิ่งนี้เองที่จะช่วยส่งเสริมทักษะความจำที่ดีให้กับเด็กๆ สอง ทำให้เด็กๆมีสมาธิมากขึ้น ไม่ว่าเด็กๆจะลงมือทำอะไรก็ตาม เขาจะต้องมีสมาธิในการทำสิ่งนั้นๆ สาม เป็นเด็กที่เรียนรู้ได้เร็ว อีกหนึ่งสิ่งของการเล่นดนตรีที่มักจะส่งผลดีต่อเด็กๆนั้น คือการจะช่วยให้เด็กๆเรียนรู้สิ่งต่างๆได้เร็วมากขึ้น อย่างที่รู้กันดีว่าเมื่อเด็กๆเริ่มสนใจอะไร เขาก็มักจะอยู่กับสิ่งนั้นๆ จนทำให้เขาอยากที่จะลองทำมัน จนประสบความสำเร็จ การเล่นอูคูเลเล่ก็เช่นกัน